สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับช่องที่ใช้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ TruckGunClub จะพามาพบกับเจ้า NMR 130 แรงม้านะครับในคลิปนี้เลย ก็ ขออนุญาตขายของก่อนนะครับก่อนที่จะไปตัวถังกันเนาะ ก็ NMR นะครับจะมีอยู่ 2 ช่วงความยาวก็คือตัว 3 เมตรเชสซียาว 3 เมตร ก็คือคันในคลิปเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวยาว 4.30 เมตร ก็เหมาะกับงานกระบะงานดัมนะครับได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการความคล่องตัวก็ เข้าตรอกซอกซอยก็ตัวนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะยาวเชสซีจะยาว 3 เมตรนะครับ ส่วนตัวเชสซียาว 4 เมตร 30 เนี่ยก็จะมีให้เลือกถึง 2 อัตราทดเฟืองท้าย ก็คือเฟืองช้าแล้วก็เฟืองเร็ว ก็แล้วแต่ลักษณะงานของแต่ละประเภทไปเลยนะครับเผื่อท่านใดที่ทำร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้าง บางทีต้องการความคล่องตัวในตัวรถ 6 ล้อไซส์ ไม่ใหญ่มากนัก ก็สามารถเลือกเป็น NMR ถ้าเกิดต่อดัมก็เอาเฟืองช้าไปใช้ก็ได้เนาะ แต่วันนี้เราพามาพบกับเจ้า ตัว 3 เมตรนะครับ ซึ่ง 3 เมตรเนี่ยจะมีอยู่ 2 โมเดลแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น NMR กับ NLR เนาะ ตัวนี้ถ้าเกิด NMR เนี่ย จะได้ยางหลังเป็นยางคู่นะครับ นี่ ก็คือ 6 ล้อด้านหลัง หน้ายางเดียวนะฮะถ้าเป็น NLR เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นยางเดี่ยวนะครับ ก็คือ 4 ล้อจัมโบ้นะครับ เราเรียกติดปากกัน เนาะสำหรับในคลิปนี้เราก็พามาดู ที่เป็นแบบตัวตู้นะฮะ ก็เหมาะกับงานขนส่งที่ไม่ต้องคุมผ้าใบให้ ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ดูเรียบร้อย สำหรับด้านข้างเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ยส่วนมากก็จะไม่มีประตูนะครับ เพราะบางทีเราลงของด้านซ้ายเนาะ ด้านข้างด้านขวาเนี่ยก็สามารถ ติด อาจจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือ เพ้นสีโฆษณา เรื่องของร้านค้าของทางลูกค้าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ภายในตู้กันดีกว่านะฮะนี่เราก็เรียกเป็นตู้แห้งนะครับ ประตู 3 บานก็คือด้านท้าย 2 บาน แล้วก็ ด้านข้างอีก 1 บานเนาะ นี่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ บางท่านบางทีขนของ สินค้าเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนัก ก็อาจจะต้องเลือกใช้เป็น 6 ล้อนะครับ เพราะว่าเรื่องของการบรรทุกก็จะได้ดีกว่า ภายในเนี่ยสั่งได้นะครับ เป็นพื้น อันนี้เป็นพื้นเหล็กนะครับ หรือต้องการเป็นพื้นไม้ก็ได้ นะฮะ ด้านข้างก็จะกุซิงค์นะครับ ข้างบน หลังคาแล้วก็ โปรด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นทรงคอนเทนเนอร์แล้วนะฮะ นี่เราเข้ามาด้านใน แอดมินสูง 172 นะครับ ยังเหลือ ตรงด้านศีรษะเนี่ย อีกประมาณ1ฝ่ามือ ก็อนุมานว่าประมาณ180นะครับสูงภายใน โดยประมาณนะอันนี้เป็น ประตูออก ด้านข้างนะครับด้านซ้าย นี่ก็จะเป็นประตู ออกข้างนะครับด้านซ้ายอีก1บานเนาะ ภายในก็จะมีไฟส่องสว่างให้อีก1ดวง อันนี้ให้เป็น LED ด้วยเนาะ ก็สว่างครับข้อดีของหลอด LED ก็คือให้ความสว่างค่อนข้าง มากนะครับแล้วก็ ตัวไส้หลอดเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนนะครับไม่เหมือนหลอดที่ออกสีเหลืองๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดู อีกบานหนึ่งแล้วกันครับจะได้เห็น ความกว้างอย่างชัดเจนนะครับ นี่ ให้ดูรอบๆอีกสักครั้งนะครับเอาไว้เป็นไอเดียได้ครับบางทีบางท่านก็ต้องการตำแหน่งของประตูที่ต่างออกไป หรือต้องการประตูด้านขวาด้วยเนี่ยก็ได้เนาะ ประตูด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะทำมาเว้นประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อก นี่ตัวล็อกนะครับ ไปล็อกกับตัวทีตัวนี้ ก็จะเห็นว่า เปิดมาแล้วเนี่ยถึงพับหมดก็จะไม่โดนประตูด้านข้างนะครับ โอเคก็มีติดหมวกลู่ลมนะฮะ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับเผื่อท่านใดเอาไว้เป็นไอเดียในการสั่งต่อตู้นะครับหรือมีข้อซักถามสนใจสอบถามได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เนาะไม่คิดค่าบริการใดๆเลย เรายินดีเป็นที่ปรึกษาให้ท่านนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ